วันนี้มาทานข้าวเย็นที่บ้านกิ่วกะจำบนภูเอิ้นภูหยังแม่
ดำ
ภูดำบนภูดำเขตแขวงหลวงพะบาง
เขตเมืองเซียงเงินแขวงหลวงพะบาง
เอ่อเขตเมืองเซียงเงินแขวงหลวงพะบาง อันนี้เป็นเป็นร้านขายของ เอ่ออาทอนเงินในเพิ่นซะก่อน นี่ครับ อาหารที่เพิ่นขาย อันนี้เป็นซี้นซี้นหมู ซี้นหมูนี่ ซี้นตองตองทั้งนี้สี่สิบบาท หมูบ้าน เนื้อแดดเดียวบ้านเฮาเอิ้นว่าซินหลอด สี่สิบบาทมี เอ่อนี่แหละเนื้อแดดเดียว ปกติกะ คนไปคนมาแวะกิน
โดย
อืมคุณคุณแม่นี่ชื่อคุณแม่หยัง
แม่หวัน
แม่หวันเนาะเป็นคนหม่องบ้านนี่แต่ใดบ่
แม่น
เกิดอยู่นี่เลย
บ่เกิดอยู่หลวงพะบาง
หลวงพะบางแต่ว่ามาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่
โดยแม่น
อยู่มานี่จักปีแล้ว
โอ้อยู่นี่ก็สี่ห้าสิบปีแล้ว
ป๊าดติโทแต่เพียงบ่มีไฟฟ้าพุ่นบ่
โดยพ่อแม่เพิ่นอยู่นี่แต่กี้มาเด้
โอ้มาบ้านเก่า
โดยแม่นแหละ
อืมอันนี้อีหยังนี่
แจ่ว
แจวโอ้น้ำพริกแจวนะครับนี่แจวแจวก็ขาย แจวก็ขาย วิธีขายขายจังได๋นี่
อ๋อขายอันห้าพันกีบไปยี่สิบบาท
โอ้ครั้งละยี่สิบบาทหรือห้าพันกีบ
โดยโดย
มีไข่พะโล้ด้วย มีไข่พะโล้ อันนี้มีผัด มีผัด โอ้ยเป็นอาหารบ้านๆแบบแซ่บแบบแซ่บแบบอร่อยนะครับ นี่ ขอบ ขอบใจหลายๆ
โดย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 